สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องนะคะเกี่ยวกับตอนนี้เรารู้จัก เอ่อเรื่องของเซลล์แล้วนะคะว่าเซลล์เนี่ยมีทั้งเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะคะแล้วก็มีเซลล์อื่นๆด้วยนะคะนอกจากเซลล์พืชเซลล์สัตว์แต่ว่าเราเน้นสองตัวนะคะเราเน้นสองตัวก็คือตัวเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เท่านั้นนะคะแต่จริงๆแล้วอย่างที่เราเรียนกันไปสัปคาบที่แล้วนะคะว่าเซลล์เนี่ยมีหลายๆ สิ่งมีชีวิตก็มีทุกทุกสิ่งมีชีวิตก็คือเป็นเซลล์หมดเลยนะคะแต่หลักๆเราดูเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์และเรารู้แล้วด้วยว่าองค์ประกอบของเซลล์นั้นมีอะไรบ้างนะคะตัวองค์ประกอบของเซลล์เนี่ยเราเรียกภาษาชีวะว่าออร์แกเนลนะคะออร์แกเนลนะคะเช่นออร์แกเนลของไมโตคอนเดรียนะคะออร์แกเนลนะคะออร์แกเนลตัวนี้ชื่อว่า peroxisome นะคะชื่อว่า endoplasmic reticulum นะคะชื่อว่านิวเคลียสพวกนี้คือออร์แกเนลทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งเราต้องไป list มาว่าแต่ละตัวนั้นทำหน้าที่อย่างไรนะคะเพราะว่าเป็นพื้นฐานที่ต้องเก็บไปก่อนนะคะเก็บไปก่อน แต่ว่าไปเรียนจริงๆเนี่ยก็ค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะคะทีทีละตัวก็จะลึกไปเรื่อยๆสำหรับตัวนี้นะ ที่สำคัญนะคะสำหรับม สี่ เทอมนี้เลยก็คือไมโตคอนเดรียนะคะไมโตคอนเดรียแล้วก็เทอมหน้าเนี่ยเราจะไปเจาะลึกเรื่องของนิวเคลียสนะคะแล้วก็เรื่องของไรโบโซมนะคะตอนม ห้า ก็จะเป็นเรื่องของคลอโรพลาสต์นะคะไปดูคลอโรพลาสต์แต่ว่าสำหรับม สี่ ก็คือภาพรวมนะคะให้รู้ไว้ก่อนทีนี้พอเรารู้นะคะภาพรวมของเซลล์และองค์ประกอบของเซลล์แล้วนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการ เกี่ยวข้องกับการนำสารนะคะการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์เนาะมันก็จะมีชื่อเรียกหลายๆชื่อหลายๆแบบเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ มันต่อให้เป็นการแลกเปลี่ยนสารนะเข้าออกเซลล์แต่ว่ามันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีชื่อเรียกแต่ละประเภทไม่เหมือนกันเราอาจจะเคยเรียนมาแล้วตอนม.ต้นว่ามีแบบ เอ่อการเคลื่อนที่แบบออสโมซิสนะคะหรือการแพร่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนบ้างนะคะที่เรียกว่าการแพร่แบบไหนเรียกว่าการออสโมซิสนะคะเดี๋ยวคุณพาไปดูที่สไลด์นะคะซึ่งสไลด์เนี่ยก็คือ เราสามารถค้นเองได้นะคะอยู่ใน Facebook ของเรานั่นเองนะคะโอเคก็เป็นสไลด์อันเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็ เรียกว่าเหลือเวลาเรียนน้อยมากๆแล้วนะคะสำหรับหนึ่งบทใหญ่ๆเลยแต่ว่าคุณก็จะพยายามนะคะให้ ให้เราได้เนื้อหาเต็มที่นะคะ อ่ะการลำเลียงสารเหมือนกันเลยนะคะกับในหนังสือนะคะก็ในหนังสือเนี่ยใช้คำว่าการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะอันนี้เราก็ใช้คำว่าการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะก็คือเวลาเวลา ลำเลียงสารเนี่ยนะคะก็ เข้าออกนอกเซลล์ก็คือต้องผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เพราะว่าทุกๆเซลล์มีเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชหรือว่าเซลล์สัตว์นะคะเราเรียกว่าเป็น basic cell ที่ทุกเซลล์ต้องมีนะคะบางเซลล์ไม่มีนิวเคลียสไม่เป็นไรนะคะแต่เยื่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์ต้องมีทุกเซลล์ตัวอย่างเช่นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็ไม่มีนิวเคลียสเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีเยื่อหุ้มเซลล์นะคะแล้วก็มีไรโบโซมมีองค์ประกอบพื้นฐานของเซลล์นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือเป็นคุณสมบัติที่มันมีคุณสมบัติพิเศษนะคะถ้าเราเคยเรียนแล้วตอนม หนึ่ง เนาะเขาบอกว่าเป็น selective นะคะ permeability นะคะหรือว่าเป็นเยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าสารทุกสารนะผ่านเข้าออกเซลล์ได้อย่างสบายใจนะคะมันเป็น selective select select แปลว่าการเลือกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะ อ่ะมันเป็น selective นะคะ permeability ability ตัวนี้เนี่ยก็คือแปลว่าความสามารถนั่นเองนะคะแปลว่าความสามารถก็คือเป็นตัวที่แบบสามารถได้ผ่านเข้าสู่เซลล์ได้นะคะ อันแรกเราเรียกว่า phospholipid bilayer ก็คือตัวนี้นะคะในเราอยู่หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะอันเนี้ยหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะดูรูปได้ ก็จะเป็นรูปของ phospholipid bilayer ก็คือเป็นตัวที่เราเรียนมาแล้วเนาะตัวหัวข้างบนกลมๆเป็นหัวของฟอสเฟตนะคะตรงส่วนปลายก็คือเป็นกรดไขมันนะคะเป็นสองข้างนะคะตัวนี้ก็คือถ้าเป็นส่วนที่ไม่มีขั้วไฟฟ้านะก็จะเป็นส่วนหางมันก็คือ nonpolar นะคะยกตัวอย่างเนาะก็คือตัวไฮโดรคาร์บอนแล้วก็ออกซิเจนนะคะถ้าเป็นตัวฟอสโฟลิปิดเนี่ยก็คือตัวหางมันมันจะเป็นหัวกลมๆนะคะเป็นหัวฟอสเฟตตัวนี้มีประจุไฟฟ้านะคะเป็นขั้วลบส่วนตัวหางมันเนี่ยก็จะไม่ชอบน้ำเนาะไม่ชอบน้ำเราเรียกว่า hydrophobic นะคะเพราะฉะนั้นหัวกับหางมันจะชนกันนะคะมันจะชนกันหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ อ่ะทีนี้มาดูค่ะส่วนหัวนะคะเราเรียกว่า hydrophilic เห็นไหม hydrophilic หรือว่ามันชอบน้ำเพราะฉะนั้น หัวหัวของหมู่ฟอสเฟตเนี่ยมันจะหันออกไปข้างนอกนะคะหันไปสัมผัสเจอกับของเหลวนะคะไปเจอกับน้ำได้นะคะอันนี้เนาะเวลานี่ก็คือเทคนิควิธีการนะคะการที่แบบว่าเขาเขาจัดเรียงนะคะตัวเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะคะนี่คือคุณสมบัติของเยื่อหุ้มเซลล์นะคุณไปเร็วๆนะอันนี้ไม่ไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก อ่ะมีเรื่องของ specific นะคะ integral นะคะ transport protein ก็คือเวลาเราไปเจอนะคะตัวเยื่อเลือกผ่านเนี่ย ถ้าเราเปิดไปดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะอ่ะไปดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ เราจะเห็นว่าข้างๆเนี่ย ข้างๆมันจะมีรูปนะคะอยู่นะ ข้างๆเนี่ยหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นรูปตรงนี้เราเรียกว่าฟอสโฟลิปิดนะคะฟอสโฟลิปิด เป็น bilayer ก็คือเป็นลักษณะสองชั้น คือเนี่ยชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งนี่ชั้นที่สองนะคะ และตัวนี้ที่เขาบอกว่ามันเป็น specific inter เอ่อ integral นะคะ transport protein ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยตัวสีแดงๆตัวนี้เราเรียกว่าเป็นโปรตีนแทรกนะคะ เป็นโปรตีนแทรก ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า transport protein ถ้าใครอยู่ในวงการแบบขนส่ง ขนส่งอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าคำว่า transport เนี่ยก็แปลว่าเอ่อการขนส่งนั่นเองนะคะ transport chain transport protein อะไรเงี้ยก็คือเป็นโปรตีนขนส่งนะคะ เพราะว่าตะกี้เราบอกว่าไงตัวนี้นะคะ phospholipid bilayer นะคะ phospholipid bilayer นะถ้าเกิดว่าใครที่แบบเสียงจะยังไงนะเออควบสักหน่อยนะ อย่างถ้าใครเรียนกับหมอพิษเนี่ยหมอพิษก็จะแบบ phospholipid bilayer นะ ก็จะแบบเสียงควบนะคะ อ่านว่า bilayer ก็ได้นะคะ bilayer bi แปลว่าสอง layer แปลว่าสองชั้นนั่นเองนะคะ เป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ ตะกี้เราบอกว่าตัวนี้มันเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นบางสารเนี่ยก็ผ่านเข้าออกได้ แต่บางสารนั้นผ่านเข้าออกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ช่องทางอื่นนะคะ ก็คือใช้ช่องทางของโปรตีนนั่นเองนะคะ ที่เป็นโปรตีนแทรกนะคะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ มาดูค่ะ อันนี้ ก็วนไปทีละเรื่องนะคะ อันนี้เราอาจจะเคยเรียนมาแล้วตอนมต้นนะคะ ก็คือเรื่องของการแพร่นะคะ diffusion นะคะ การแพร่ diffusion ก็คือการเคลื่อนที่นะคะ ของโมเลกุลของสารไม่ว่าสารอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะเป็นเอ่อ กรดอะมิโนจะเป็นกลูโคสจะเป็นแต่ต้องเป็นสารที่มีโมเลกุลเล็กๆแล้วเนาะ เพราะว่ามันผ่านการย่อยมาแล้วเนาะ อันนี้หลังจากที่เราเรียนเรื่องการย่อยเนาะตอนมต้นเราไม่พูดถึงแล้ว พอเราได้โมเลกุลของสารที่เล็กๆแล้ว เราจะเอาสารตัวนั้นที่เรากินเข้าไปนะ เรากินข้าวเข้าไปข้าวเข้าสู่เซลล์ไม่ได้นะคะ ข้าวต้องย่อยให้เป็น น้ำตาลกลูโคสก่อนนะคะ ถึงจะเข้าสู่เซลล์ได้ การเข้าสู่เซลล์ก็คือการแพร่นั่นเองนะคะ แพร่เข้าไปนะคะ โดยการเคลื่อนที่นะคะของสารโมเลกุลนะคะ จากบริเวณที่มีความเข้มข้นนะคะ สารมากกว่าไปยังบริเวณที่มีสารเข้มข้นน้อยกว่า สมมติตรงนี้เข้มข้นสูงนะคะ ข้างนอกเนี่ยเข้มข้นสูง ก็จะแพร่มาข้างในที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า จนกระทั่งเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า Dynamic Equilibrium นะคะ ก็คือภาวะสมดุลนั่นเองนะคะ ตอนแรกความเข้มข้นสูงนะคะ อยู่ข้างนอก ความเข้มข้นต่ำอยู่ข้างในนะคะ แพร่เข้าไปจนเกิดภาวะนะคะ ที่เป็นภาวะสมดุลนะคะ เรียกว่า Equilibrium ตัวนี้นะ Equilibrium คือภาวะสมดุลนะคะ Dynamic ก็คือเกิดภาวะสมดุลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้างนอกกับข้างในเท่ากันแหละ โอเคไหม อันนั้นเราเรียกว่าการแพร่ ทีนี้มีอีกนะคะ การแพร่โมเลกุลของสารนะคะ ผ่านเยื่อหุ้มที่เรียกว่า passive transport คำว่า passive ก็คือ คือมันไม่ต้อง ไม่ต้องออกกำลังอะไรเยอะมากอยู่สองคำก็คือคำว่า active กับ passive นะคะ passive ก็คือมันไปของมันได้เลยนะคะ แพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ active transport เนี่ยก็คือต้องใช้พลังงานเข้าช่วยนะคะ มันจะมีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งอืมอ่ะ อันนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ในหนังสือมีไหมเอ่ยรูปนี้ อ่า ไม่มีนะคะ แต่ว่ารูปก็ หน้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็ใช้ได้นะคะ หน้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็ใช้ได้ หน้าร้อยเจ็ดสิบหกก็ใช้ได้เนี่ย มันก็จะ คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้คือเขาจะตัดภาพมาให้เราดูแบบ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม คือมองง่ายมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือการแพร่แบบธรรมดานะคะ แบบธรรมดาเรียกว่า passive transport นะคะ ตอนแรกเราจะเห็นว่าตรงนี้โมเลกุลของสารเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เรียกว่าความเข้มข้นสูงอยู่บริเวณนี้นะ แล้วก็บริเวณนี้คือความเข้มข้นต่ำ มันก็พยายามที่จะแพร่ไปนะคะ แพร่ไปนะคะ ตรงนี้เป็น อ่า เป็นน้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นสารใช่ไหม พอแพร่ไปจนถึงจุดหนึ่งเราเรียกว่าจุด equilibrium ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดสมดุลนะคะ ก็คือทั้ง ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเซลล์เนี่ยมีภาวะที่สมดุลกันแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้อันนี้เป็น อ่ะสมมุตินะคะ มีเขาบอกว่า two solutes นะคะ ก็คือมีสารสองอย่าง อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเนี่ยข้างในเยอะ เห็นไหม อันนี้ฝั่งเนี้ยข้างในเยอะ อันนี้ข้างข้างนอกเยอะนะคะ สุดท้ายเขาก็จะแพร่ไปจนถึงระดับที่เป็นจุดสมดุลเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะตัวอย่างการแพร่ที่เราเห็นในสิ่งมีชีวิตนะ เช่นการเช่นอะไรบ้างนะคะ การหายใจของสัตว์นะคะ ก็คือการหายใจของสิ่งมีชีวิตเราเหมือนกัน เราจะมีการหายใจเข้าและหายใจออกเพื่อให้เกิดภาวะสมดุลนะคะ ก็มีการถ้าเราเรียนสูงขึ้นอ่านี่ไงก็คือเรื่องของการหายใจเข้าที่มีการแลกเปลี่ยนเอาแก๊สออกซิเจนนะคะ ผ่านอากาศที่เข้าไปสู่ถุงลมในปอดนะคะ มีความเข้มข้นสูงในเส้นเลือดฝอยนะคะ หลังจากนั้นนะคะออกซิเจนจึงเกิดการแพร่เข้าไปที่ถุงลมนะคะ เข้าไปในเส้นเลือดฝอยขณะเดียวกัน แก๊สที่เราใช้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ในร่างกายเราเนี่ยพอเราผ่านเอาออกซิเจนผ่านการใช้งานแล้วเนาะไปเอ่อทำให้เกิดกระบวนการนะคะ หายใจระดับเซลล์แล้วเนี่ย ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะแพร่ออกมานะคะ จากตัวของเส้นเลือดนะคะ ไปสู่ถุงลมแล้วเราก็หายใจออกออกมานะคะ คล้ายกันอ่ะทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องการแพร่ธรรมดาไปนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ต่อไปก็คือเรื่องของออสโมซิสอยู่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะออสโมซิสก็คล้ายกันนะคะ แต่ความหมายของมันก็คือเป็นการแพร่ ไม่ใช่การแพร่ของสารและอันนี้คือการแพร่นะคะจำดีๆนะ มันคือการแพร่ของโมเลกุลของน้ำนะคะ จากบริเวณที่มีมีโมเลกุลของน้ำเน้นนะ น้ำนะคะ หนาแน่นนะคะกว่ามากกว่าหรือมีสารละลายที่เจือจางนะคะ แบบนี้เราเรียกว่า hypoosmotic solution นะคะ ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยหรือว่าสารละลายเนี่ยเข้มข้นกว่านะคะ ตรงนี้คือ hyperosmosis solution นะคะ ผ่านไปยังเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกันนะคะ แต่ osmosis นั้นถ้าพูด ถ้าพูดว่า osmosis เป็นการแพร่ก็คือการแพร่ของน้ำนั่นเองนะคะ ไม่ใช่การแพร่ของสาร ถ้าการแพร่แบบธรรมดาที่เราคุยกันนั่นคือการแพร่ของสาร เช่นกลูโคสแพร่ไปนะคะ จากนอกเซลล์ไปยังในเซลล์นะคะ ตัวสารโซเดียม โซเดียมโพแทสเซียมนะคะ แพร่ไปนอกเซลล์ในเซลล์นะคะ ออกซิเจนนะคะ แพร่เข้าสู่เส้นเลือดฝอยนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แพร่ออกมานะคะที่ถุงลมปอดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะ แต่ถ้าเป็นออสโมซิสคือการแพร่ของน้ำนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ water balance นะคะ of living cell ก็คือมีให้เราจำสามรูปแบบนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นแบบ hypotonic ให้ให้จำแบบนี้ ไฮ ถ้าเป็นไฮถ้าเป็นแบบ hypo นะคะ คือน้ำเข้าออก น้ำเข้าเข้าเข้าจนกระทั่งว่าเซลล์มันเต่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแตกได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเซลล์สัตว์นะ แต่เซลล์พืชเนี่ย ข้างนอกมันมีผนังเซลล์อยู่ เซลล์แข็งแรงแบบนี้นะ เซลล์แข็งแรงก็จะเป็นเซลล์เซลล์เต่ง เป็น hyper hypo นะ แล้วก็แบบอันนี้คือสมดุลนะคะ ภาวะสมดุลก็คือน้ำเข้าน้ำออกเท่ากัน น้ำเข้าน้ำออกเท่ากัน ภาวะสมดุลนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ น้ำออกมากกว่าน้ำเข้า น้ำออกเนาะ น้ำออกเห็นไหมคะ ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า hypertonic ครูให้จำแบบนี้ hyper เซอร์เซอร์เซลล์เหี่ยวนะ เห็นไหม hyper เซอร์เซอร์เซลล์เหี่ยว เซลล์มันก็จะเหี่ยวแบบนี้เราเรียกเซลล์เหี่ยวเป็น hypertonic นะคะ isolution iso แปลว่าตรงกลางนะคะ iso แปลว่ากลางนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบ normal คือแบบปกตินะคะ ส่วน hypo นะคะ hypo นี่คือเซลล์แตกหรือเซลล์เต่งนั่นเองนะคะ ถ้าเราจำตัวนี้ได้ hyper เซอร์เซอร์เซลล์เหี่ยว อีกตัวหนึ่งมันก็คือเซลล์แตกนะคะ hypo บางคนชอบจำสับสนนะคะ hyper กับ po นะคะ hyper กับ hypo นะก็จำง่ายๆแบบนี้ hyper เซอร์เซอร์เซลล์เหี่ยว โอเค อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในสิ่งมีชีวิตนะคะที่เอ่อเป็นตัวของ contractile vacuole นะคะที่ เอ่อเป็นตัวรักษาสมดุลนะคะของซึ่งเป็นของพารามิเซียมนะคะพารามิเซียมนี่ก็คือเป็น สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะยังไม่ใช่สัตว์นะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะหน้าตาแบบนี้แล้วเขาก็มีตัว contractile vacuole มีการปั๊มน้ำเพื่อรักษาสมดุลนะคะปั๊มน้ำเพื่อรักษาสมดุลนะคะปั๊มน้ำเข้าน้ำออกนะคะขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะคะถ้าเป็นน้ำกร่อยน้ำเค็มอะไรก็ว่าไปนะคะเขาก็จะพยายามรักษาสมดุลร่างกายของเขานะคะให้มีชีวิตอยู่ได้ในภาวะที่น้ำอยู่ในระดับ normal นะคะเป็น isotonic นะคะ อ่ะทีนี้มาดูการแพร่อีกแบบหนึ่งนะคะที่ ไม่ใช่การแพร่แบบธรรมดาไม่ใช่ออสโมซิสนะคะแต่เราเรียกว่า facilitate นะคะ facilitate diffusion นะคะเป็นถ้าภาษา ภาษา ในหนังสือเขาเขียนภาษาไทยว่าเป็นการแพร่แบบ facilitate นะคะ facilitate ในหนังสือเราก็จะอยู่ในหน้าที่ หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างที่คุณบอกเนาะว่าตัวเนี้ย ตัวเยื่อหุ้มนะคะเยื่อหุ้มเซลล์สองชั้นแบบเนี้ยมันสามารถที่จะให้สารบางตัวเนี่ยผ่านได้เพราะว่ามันเป็นเยื่อหุ้มแบบ selective นะคะก็คือเยื่อเลือกผ่านเพราะฉะนั้นสารบางตัวต้องมาผ่านทางโปรตีน transport นะคะ transport โปรตีนตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้คือสามารถเป็นตัวที่ช่วยนำนะคะโมเลกุลของสารนะที่ ผ่านตรงเนี้ยเรียกว่าผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะที่ไม่ได้นั่นเองนะคะก็สามารถทำให้เกิดความเข้มข้นสูงนะคะไปยังความเข้มข้นต่ำได้กระบวนการนี้เรียกว่าแบบ facilitate นะไม่ต้องใช้พลังงานนะแบบมันมีสองแบบนะแบบหนึ่งต้องใช้พลังงานอันเนี้ย อันนี้คือผ่านมาทางโปรตีนได้เลยไม่ต้องใช้พลังงานนะคะ อีกตัวหนึ่งเราเรียก active transport นะคะ active transport ในหนังสืออยู่หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะตัวนี้คือสารบางตัวเนี่ย คือแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบปกติก็ไม่ได้นะคะผ่านโปรตีนตัวขนส่งก็ไม่ได้นะคะต้อง โปรตีนขนส่งนั่นแหละแต่ว่า ต้องใช้พลังงานเข้าช่วยด้วย เหมือนต้องไปช่วยผลักมันช่วยดันมันนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถที่จะเข้าออกเซลล์ได้นะคะ ตัวนี้เราเรียกว่า active transport นะคะ ก็คือบางกรณีนะคะ บางครั้งเซลล์ต้องการลำเลียงสารที่มีความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูง อ่ะ อันนี้แปลกประหลาดแล้วนะ ปกติเนี่ยเวลาการแพร่แบบปกติก็คือความเข้มข้นสูงไปยังความเข้มข้นต่ำ อันนั้นแบบปกติ ความเข้มข้นสูงไปยังความเข้มข้นต่ำ แต่กรณีนี้เป็นไงเอ่ย ความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูง เพราะฉะนั้นมันไม่ไปเองค่ะ มันไม่ไปเอง มันต้องใช้พลังงานนะคะ มันต้องใช้พลังงาน เราเรียกว่า active transport พลังงานที่ใช้จะเป็นพลังงานเคมีนะคะ ชื่อว่า เอ ที พี นะคะ เอ ที พี นะคะ adenosine triphosphate เดี๋ยวค่อยพาไปดูหน้าตามันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ยกตัวอย่างนะคะ เซลล์ที่ต้องการขับโซเดียมไอออนนะคะ ออกนอกเซลล์และนำโพแทสเซียมไอออนเข้าไปสู่ในเซลล์นะคะ เราเรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนเต็มๆตอนม ห้า นะคะ ตอนม ห้า ก็คือเป็นตัวเรียกว่าเป็นสารที่ต้องเข้าออกในเซลล์ประสาทนะ เพื่อให้กระแสประสาทเราเนี่ยทำงานนะคะ อ่ะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่คือโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม มันจะเข้าออกเองไม่ได้นะคะ ก็คือผ่านโปรตีนตัวนำก็ต้องผ่านและ แต่ต้องใช้อะไรคะ เอ ที พี เข้าไปช่วยด้วย เหมือนไปช่วยเปิดประตูช่วยดันนะคะ ให้มันเข้าไป อ่ะ อันนี้เราเรียกว่า active transport นะคะ ทีนี้ให้ดูหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ภาพนี้คือภาพสรุปรวมเลย diffusion คือการแพร่นะคะ facilitate นะคะ ก็คือการแพร่ผ่านโปรตีนนะคะตัว diffusion เนี่ยคือความเข้มข้นสูงยังความเข้มข้นต่ำแบบธรรมดาเลยตัว facilitate นะคะ ก็คือต้องแพร่ผ่านโปรตีน ตัวนี้เราเรียกว่า passive transport นะคะ ก็คือแพร่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องดันไปไหนอะไรยังไงนะคะ แต่กรณีของ active transport ก็คือเห็นไหม ตัวนี้ความเข้มข้นเข้มข้นสูงกว่า แต่เราต้องการเอาเนี่ยความเข้มข้นน้อยกว่า คือต้องเอามาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นต้องช่วยดึงนะคะ ช่วยดึงก็คือต้องใช้พลังงานเข้าไป เราเรียก active transport นะคะ อันนี้คือเข้มความเข้มข้นสูงมาเข้มต่ำนะคะ อันนี้เข้มต่ำมาเข้มสูงต้องใช้พลังงาน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ ก็คือตัว electrolytic pump นะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คือแพร่โปรตอนนะคะ เข้ามายังเซลล์ภายในเซลล์เนาะ ตรงนี้เป็นไซโทพลาซึมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในเซลล์นะคะ เป็น extracellular fluid นะคะ เออก็คือเป็นของไหลนะคะที่ต้องเข้ามาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้มันมีมันมีโปรตอนน้อยกว่านะคะ แต่ต้องเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้พลังงานนะคะ อ่ะก็เหมือนกันนะคะกับโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มโปรตอนปั๊มนะคะ ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะคะ ก็คือใช้ active transport นะคะอ่ะจบเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างนะคะ อ่ะ exogenic นะคะ endogenic เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวมีนิดนึงนะคะ ขอตัวนี้อีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ก็คือในหนังสือเรานะคะ มีอยู่อีกนิดนึงก็คือเรื่องของ exo นะคะ cytonic นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะคะ exo ตัวเอ่อ exocytosis นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ exo แปลว่าออกนะคะ endo แปลว่าเข้านะคะจำตรงนี้ exo เวลาเราไปเจอทางออก เวลาไปไปโรงหนัง หรือว่าไปที่มีบันไดหนีไฟนะคะ เขาก็จะมีคำว่า exit นะคะ exit คือออก เห็นไหม ความหมายมันแปลชัดเจนเลยนะคะ สารที่มีโมเลกุลใหญ่ เช่นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตพวกนี้นะคะ ถ้าผ่านออกนอกเซลล์ด้วยกระบวนการ เวลาผ่านออกต้องผ่านด้วยกระบวนการของ exo นะคะ exocytosis นะคะ exocytosis ถ้าจะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปนะคะ enter enter คือเข้าไปนะคะ ก็คือ endo นั่นเอง endocytosis นะคะ เข้าไปในเซลล์เนี่ย ใช้กระบวนการนี้เรียกว่า endocytosis นะคะ exo exit คือออก endo คือเข้ามาข้างในนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูทีละตัวนะคะ ถ้าเป็นแบบ endo นะคะ endo มีแบบย่อยอีก สาม แบบนะคะ ก็คือ phagocytosis pinocytosis นะคะ แล้วก็ receptor นะคะ เป็น receptor mediated นะคะ ตัวนี้อ่ะมาดูกันทีละตัว อันนี้อาจจะนอกเหนือในหนังสือนิดนึงนะ แต่ว่าตัวเอ่อตัว phagocytosis เนี่ยมีในหนังสืออยู่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะอ่ะมาดูภาพ ถ้าเป็น phago นะคะ phagocytosis เนี่ยก็คือเนี่ยลักษณะมันก็คือเป็นแบบนำสารนะคะที่เป็นของแข็งเข้าไปในเซลล์นะคะ คือมันเป็นของแข็งอาจจะมีขนาดใหญ่เนาะ อย่างที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มของโปรตีนนะคะ เป็น food เห็นไหมเป็น food vacuole นะคะ โดยโดยเซลล์เนี่ยจะยื่นส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมตัวนี้เนี่ย อันนี้คือส่วนของไซโตพลาซึมนะคะ ไปโอบล้อมนะคะ ไปโอบล้อมสารที่เป็นของแข็งนั้น แล้วก็ทำเป็นถุงนะทำเป็นถุงเราเรียกว่า food vacuole นะคะ เนี่ยทำเป็นถุง ก็คือสารตัวเนี้ย ถ้าเป็นสีเขียวๆ สีฟ้า สีสีม่วงอันเนี้ย มันผ่านเข้าสู่เซลล์ได้เลย แต่เนี้ยพอมาเป็นใหญ่ๆแบบเนี้ย ต้องใช้วิธีการ phago นะคะ phago ก็คือเข้าไปโอบล้อมเข้าไปกินแบบนี้ แล้วก็เข้ามาข้างในเห็นไหมง่ายๆแบบนี้นะคะ มันเป็นสารใหญ่นะคะ เป็น food นะคะ หรือว่าเป็น particle อย่างอื่นนะคะ อ่ะยกตัวอย่างเขายกตัวอย่างอะไรบ้างนะคะ ภายในก็จะมีตัว hydrolytic enzyme ก็คือมีเอนไซม์ย่อยให้อีกทีหนึ่ง บางทีเนี่ยเราผ่านกระบวนการย่อยมาแบบไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้มันย่อยไม่หมดนะคะ ก็พอเราโอบล้อมเข้าไปเนี่ยก็ย่อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกของอะมีบานะคะอะมีบา ถ้าเราเคยเห็นอะมีบาเนาะ อาจจะเคยเห็นในรูปนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะมีเท้าเทียม เป็นตัวรูปร่างยึกยือนะ ที่ไม่มีไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนนะคะ เขาก็จะเข้าไปโอบล้อมแบบนี้ โอบล้อมเหยื่อ ตัวตัวอะมีบาไปกินแบคทีเรียนะคะ ไปกินแบคทีเรียแล้วก็เข้ามาแล้วมันก็มีปล่อยเอนไซม์ข้างในไปย่อยนะคะ อันนี้เรียก phagocytosis นะคะอ่ะ pinocytosis นะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเป็นการนำสารที่เป็นของเหลวนะคะ เข้าสู่เซลล์นะคะ โดยมีการเว้าเหมือนกันเลย คล้ายๆกันนะคะ เว้านะคะ เป็นถุงเล็กๆนะคะ เข้าไปสู่ไซโตพลาซึมนะ อันนี้ก็คือจับพวกนี้เข้ามาเลย ไม่ต้องแพร่อยู่ แพร่อยู่ช้า เว้าโค้งเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่า pinocytosis นะคะ อ่า ทีนี้เป็น receptor นะคะ กลุ่มของ receptor เนี่ยก็จะเป็นพวกของเอ่อสารจำพวกที่เป็นแอนติเจน แอนติบอดีนะคะ เวลา เวลาเราฉีดวัคซีนไปเนี่ย ก็จะใช้ตัวที่แบบพาเข้าสู่เซลล์เราอะด้วยกระบวนการที่เรียกว่า receptor เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นการนำเอาสารเฉพาะบางชนิดนะเข้าสู่เซลล์นะ ยกตัวอย่างเช่นก็เนี่ยกลุ่มนี้แหละนะคะ กลุ่มของวัคซีนก็พวกของแอนติเจนนะคะ พวกของแอนติเจนเนี่ยเข้าไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าบางบางชนิดเข้าสู่เซลล์เนี่ย โดยที่ผิวเซลล์เนี่ยมี receptor ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ สีแดงๆตัวเนี้ย สีแดงๆตัวเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือ receptor นะคะ เป็นตัว receptor นะคะ จะจับนะคะ สารที่จับได้เท่านั้นนะคะ ก็คือสีเขียวๆเนี่ยก็จะโอบล้อมไปแบบธรรมดา แต่ receptor เนี่ยจับตัวสีม่วงๆเห็นไหมคะ มันก็จะจับกับสารที่จำเพาะกับมันเท่านั้น แล้วก็เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เข้าไปได้อีกวิธีหนึ่งก็เรียกว่าวิธีของการ receptor นะคะ อ่ะจบหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าร้อยแปดสิบห้านะคะ พอดี ก็เนื้อหาจบพอดีนะคะ วันนี้เราก็ได้เนื้อหามาจากหน้าตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะใช่ไหมคือหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะ ก็ให้น้องสรุปลงสมุดอีกทีนึงนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ สรุปเป็นหัวข้อหัวข้อนะคะ วันนี้มีการแพร่แบบธรรมดา มีออสโมซิสนะคะ มีแพร่แบบเอ่อ active transport มีแบบ phagocytosis นะคะ แล้วก็มี สาม อย่างตอนท้ายนิดนึงนะคะ ก็คือมี receptor phagocytosis phago นะคะ แล้วก็ pino นะคะ เขียนมาแต่ละอันแต่ละอันนะคะ ว่าแต่ละอันเนี่ยเอ่อทำแบบไหนยังไงบ้างนะคะ สรุปสั้นๆมาในแต่ละหัวข้อ โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็เชิญได้นะคะ เชิญเรียนวิชาถัดไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ